กรณีของสิ่งที่ฮุนเซนได้เป็นเนี่ยแล้วการที่ไทยเป็นประเทศซึ่งเขาดันมาคุกคามอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันสะท้อนเลยว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยที่เหลืออยู่ที่คบเขาอยู่เนี่ยก็คือคนไทยเนี่ยแหละสิงคโปร์เวียดนามลาวเขาเมินกันหมดตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไทยเนี่ยเป็นมิตรเดียวมิตรแท้ที่เหลืออยู่ที่ให้เกียรติเขาตลอดคุณดูการสนทนาแต่ละรอบเนี่ยตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ย้อนกลับไปสมัยคุณทักษิณให้เกียรติตลอดแต่ว่าความเหลิงของฮุนเซนคือเขาเหลิงจนเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำระดับภูมิภาคอ่ะคือมันเหมือนว่าเขาเป็นฮุนเซนแต่เขาคิดว่าเขาอ่ะคือจักรพรรดิอาจจะเป็นไปได้ว่าระบอบที่เขาสร้างขึ้นมาในประเทศเขาอ่ะเขาใหญ่ค้ำฟ้าจนเขาเปรียบเสมือนจักรพรรดิเขามีลูกเป็นนายกเขามีลูกอีกคนหนึ่งเป็นรองนายกซึ่งคุมม็อบเขามีลูกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการฐานบกเขามีลูกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวซึ่งคุมสื่อแห่งชาติทั้งหมดเขามีหลานซึ่งคุมระบบ payment ทั้งหมดของประเทศเขามีหลานที่สามารถช่วยฟอกเงินให้อาชญากรข้ามชาติได้เขาสามารถชี้เป็นชี้ตายว่าลูกสาวคนนี้ซึ่งเป็นเครือญาติสายนี้ต้องแต่งงานกับลูกชายคนนี้ซึ่งเป็นลูกทหารลูกตำรวจใหญ่คือเขาเป็นเปรียบเสมือนจักรพรรดิแห่งกัมพูชาและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นความทะเยอทะยานในระดับภูมิภาคเมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นเลือดสีน้ำเงินในแบบที่คุณใหญ่โตมโหฬารค้ำฟ้าอย่างที่เป็นอยู่ในกัมพูชาทั้งที่อดีตคุณเป็นเขมรแดงเนี่ยนะฮะคุณมี regional ambitions เมื่อคุณมี regional ambitions เนี่ยมันนำมาสู่ความพร้อมในการรุกคืบไม่ใช่แค่ใช้กำลังแต่การวางมาดว่าตนเองเป็นระดับโอ้โหบิดาแห่งชาติผมเข้าใจดีว่าฝ่ายความมั่นคงในไทยไม่ได้ต้องการให้คนไทยมานั่งเปิดประเด็นเกี่ยวกับผู้นำกัมพูชามากสักเท่าไหร่แต่ว่าผมมองว่าฮุนเซนคือทรัมป์แล้วไงฮุนเซนคือคอนเทนต์ละเพราะว่าเขาก็อยู่ในโลกโซเชียลเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นฮุนเซนก็ถือว่า fair game เหมือนทรัมป์เป็นคอนเทนต์ละนะฮะ Manager เนี่ยเขามีเจาะเรื่องนี้แต่ผมไม่ได้จะ play คลิปของเขานะฮะว่ามันเป็นของเขาแล้วก็เนื้อหาค่อนข้างแรงเหมือนกันเกี่ยวกับสิ่งที่มีการกล่าวว่าฮุนเซนหรือภรรยาของฮุนเซนอาจจะได้ทำไปเนี่ยลากไส้ฮุนเซนนะฮะเรื่องคดีที่เงียบไปนะครับอดีตเมียน้อยแล้วก็มีประเด็นที่ Manager เขียนถึง CSILA ด้วยเพจนักสืบดัง CSILA เปิดโปงด้านมืดอันโหดร้ายนะฮะแต่ว่าถ้ามาดูใน CSILA เนี่ยเขาเจาะไปถึงเสรีชนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำที่กัมพูชาคือไปมานิสัยของฮุนเซนในการคุกคามประเทศไทยเนี่ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ควรจะทำเพราะว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศซึ่งยังคบเขาฉันมิตรอยู่อะคือมันตลกมากสำหรับผมในรอบนี้จริงๆแล้วฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้นำซึ่งประเทศอื่นเขาไม่เอามาเป็นเวลานานแล้วแล้วก็บังเอิญเนี่ยมีประเทศไทยนี่แหละซึ่งมีนักการเมืองหลายคนรวมทั้งท่านอดีตนายกด้วยซึ่งยังต้องการคบเป็นมิตรอยู่ คือบังเอิญประเทศไทยเป็นประเทศซึ่งคบประเทศเพื่อนบ้านฉันมิตรจริงๆคือเราเนี่ยญาติดีฮะคือเราเป็นประเทศซึ่งเหมือนกับว่าไม่เคยโกรธเคืองใครทั้งที่มันมีเรื่องซึ่งควรโกรธเคืองเยอะและผมเข้าใจดีนะว่าสายสันติภาพสายประชาธิปไตยในไทยเนี่ยบางทีจะไม่มองประเทศไทยเป็นเช่นนี้นะสายไม่คลั่งชาติในไทยเนี่ยจะไม่ค่อยมองประเทศไทยเป็นเช่นนี้แต่จริงแล้วประเทศไทยเป็นเช่นนี้คือหมายความว่าเราเนี่ยคบกับทุกคนแล้วเรา happy ที่จะไม่มีปัญหากับประเทศอื่นทั้งที่บางทีประเทศอื่นเขามีปัญหากับเรา จีน อิหร่าน รัสเซียสหรัฐเราดีด้วยหมดคือประเทศอื่นซึ่งอยากจะฆ่ากันอยู่เนี่ยนะฮะเราก็ดีด้วยหมดส่วนประเทศซึ่งอยากคุกคามเราอย่างกัมพูชาเราก็ดีด้วย อดีตนายกทักษิณก็ดีด้วยกับฮุนเซนแล้วจริงๆแล้วไปมาฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้นำซึ่งประเทศอื่นเขาก็รู้ทันมานมนานแล้วว่าเขาเป็นคนซึ่งไม่ปล่อยให้ฝ่ายค้านอยู่คือมันแตกต่างกันนะฮะระหว่างผู้นำซึ่งปล่อยให้ฝ่ายค้านเนี่ยมีชีวิตอยู่แต่ว่าแค่ไม่ได้ลงการเมืองกับผู้นำซึ่งพร้อมกำจัดให้หายไปเลยอ่ะให้ฝ่ายค้านหายไปเลยอ่ะไม่ใช่แค่หายไปจากแผ่นดินนะฮะคือหายไปจากโลกอ่ะมันมีข้อแตกต่างนะฮะระหว่างคนซึ่งปล่อยให้กิ๊กเนี่ยอยู่กับคนซึ่งสามารถกำจัดกิ๊กได้มันต่างกัน นั้น category ของกรณีของสิ่งที่ฮุนเซนได้เป็นเนี่ยแล้วการที่ไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งเขาดันมาคุกคามอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันสะท้อนเลยว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าเฮ้ยที่เหลืออยู่ที่คบเขาอยู่เนี่ยก็คือคนไทยเนี่ยแหละสิงคโปร์เวียดนามลาวเขาเมินกันหมดตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไทยเนี่ยเป็นมิตรเดียวที่มิตรแท้ที่เหลืออยู่ที่ให้เกียรติเขาตลอด ทหารไทยเนี่ยให้เกียรติทหารกัมพูชาความสัมพันธ์โอเคเลยถ้าไม่ได้มีอะไรทั้งหมดนี้ขึ้นมาครอบครัวนักการเมืองไทยเวลาพูดคุยเนี่ยคุณดูการสนทนาแต่ละรอบเนี่ยตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์ย้อนกลับไปสมัยคุณทักษิณให้เกียรติตลอดแต่ว่าความเหลิงของฮุนเซนคือเขาเหลิงจนเขาคิดว่าเขาเป็นผู้นำระดับภูมิภาคอ่ะ มันเหมือนกับว่าพูดจริงๆนะคือมันเหมือนว่าเขาเป็นฮุนเซนแต่เขาคิดว่าเขาอ่ะคือจักรพรรดิ อาจจะเป็นไปได้ว่าระบอบที่เขาสร้างขึ้นมาในประเทศเขาอ่ะเขาใหญ่ค้ำฟ้าจนเขาเปรียบเสมือนจักรพรรดิในกัมพูชาเนี่ยสายเลือดของเขาเนี่ยคือสายเลือดสีน้ำเงิน เขาคือ blue blood ทั้งที่เขาเคยเป็นเขมรแดงแต่เขามีสถานะเปรียบเสมือนจักรพรรดิในกัมพูชาเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดนี้นะถ้าคุณจะอธิบายในเชิงจิตวิทยานะฮะผมคิดว่าผมสามารถพูดได้เลยว่าด้วยสถานะเปรียบเสมือนจักรพรรดิซึ่งเขามีอยู่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยเขามีลูกเป็นนายกเขามีลูกอีกคนหนึ่งเป็นรองนายกซึ่งคุมม็อบเขามีลูกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการฐานบกเขามีลูกอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกสาวซึ่งคุมสื่อแห่งชาติทั้งหมดเขามีหลานซึ่งคุมระบบ payment ทั้งหมดของประเทศเขามีหลานที่สามารถช่วยฟอกเงินให้อาชญากรข้ามชาติได้ เขาสามารถชี้เป็นชี้ตายว่าลูกสาวคนนี้ซึ่งเป็นเครือญาติสายนี้ต้องแต่งงานกับลูกชายคนนี้ซึ่งเป็นลูกทหารลูกตำรวจใหญ่คือเขาเป็นเปรียบเสมือนจักรพรรดิแห่งกัมพูชาและเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นความทะเยอทะยานในระดับภูมิภาคเมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นเลือดสีน้ำเงินในแบบที่คุณใหญ่โตมโหฬารค้ำฟ้าอย่างที่เป็นอยู่ในกัมพูชาทั้งที่อดีตคุณเป็นเขมรแดงเนี่ยนะฮะคุณมี regional ambitions นะเมื่อคุณมี regional ambitions เนี่ยมันนำมาสู่ความพร้อมในการรุกคืบไม่ใช่แค่ใช้กำลังแต่การวางมาดว่าตนเองเป็นระดับโอ้โหบิดาแห่งชาติ คือเขาคือฮุนเซนแต่เขายังทำอย่างกับเขาเป็นลีกวนยูแบบที่โอ้โหแห่งเอเชียอะไรเงี้ยคือผมเข้าใจดีว่าฝ่ายความมั่นคงในไทยไม่ได้ต้องการให้คนไทยมานั่งเปิดประเด็นเกี่ยวกับผู้นำกัมพูชามากสักเท่าไหร่แต่ว่าผมมองว่าฮุนเซนคือทรัมป์แล้วไงฮุนเซนคือคอนเทนต์ละเพราะว่าเขาก็อยู่ในโลกโซเชียลเยอะนะเพราะฉะนั้นฮุนเซนก็ถือว่า fair game เหมือนทรัมป์เป็นคอนเทนต์ละนะฮะ เรื่องกัมพูชานะครับแนะนำให้อ่านเพิ่มเติมนะครับมีโพสต์เฟซของอีกท่านหนึ่งแล้วก็นั่นคือคุณคำนูนสิทธิสมานคุณคำนูนเนี่ยเขาอธิบายว่าตกลงแล้วในอดีตเนี่ยในสมัย 29 พฤศจิกายน 2501 แล้วก็ 23 ตุลาคม 2504 เนี่ยกัมพูชาเคยตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยมาแล้ว 2 ครั้ง 2 ครั้งนั้นเนี่ยแต่ละครั้งอยู่ในบริบทของเหตุการณ์ข้อพิพาทกรณีปราสาทพระวิหารครั้งที่ 1 เริ่มปรากฏเป็นรูปธรรมตั้งแต่ปี 2501 หลังกัมพูชาได้เอกราชสมบูรณ์จากฝรั่งเศสเพียง 5 ปีสมเด็จนโรดมศรีหนุปราศัยกับประชาชนกัมพูชาที่มาชุมนุมประท้วงข้อเขียนในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งของไทยข้อความส่วนที่ทรงจุดชนวนความขัดแย้งให้เริ่มลุกลามคือไทยโกงปราสาทพระวิหารของกัมพูชาไปกัมพูชาควรทวงคืนมา คราวนี้ในขณะนั้นไทยเนี่ยครอบครองปราสาทพระวิหารอยู่หลังสิ้นสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้ฝรั่งเศสในฐานะผู้อารักขากัมพูชาจะมีหนังสือประท้วงและทวงคืนมารวมทั้งหมด 3 ฉบับในช่วงปี 2492 ไทยก็ยังคงครอบครองอยู่และตลอด 5 ปีก่อนหน้าคำปราศัยของสมเด็จนโรดมศรีหนุกัมพูชาก็ไม่เคยเจรจาเรื่องนี้กับไทยเลยต่อมาทูตกัมพูชาประจำลอนดอนเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งยืนยันว่าปราสาทพระวิหารเป็นของชาวกัมพูชาและตำหนิไทยด้วยข้อความรุนแรงว่าเคยแย่งชิงดินแดนกัมพูชาไปหลายครั้งประชาชนชาวไทยก็ไม่พอใจอย่างกว้างขวางในเวลานั้นเกิดการวิวาทะระหว่างหนังสือพิมพ์ของสองประเทศนี้อย่างต่อเนื่องจนเกิดการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาขึ้นในวันที่ 2 กันยายน 2501 คุณคำนูนสิทธิสมานเขียนว่าหนึ่งในหัวข้อเจรจาคือปราสาทพระวิหารนั่นแหละแต่ไม่มีข้อสรุปที่ตกลงกันได้เกิดการชุมนุมประท้วงขึ้นในประเทศไทยเป็นระยะระยะมีการปราศัยกระทบผู้นำกัมพูชาด้วยและมีการไปประท้วงที่หน้าสถานทูตกัมพูชาด้วยกัมพูชาประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2501 รัฐบาลไทยประกาศปิดชายแดนณเวลานั้นในปี 2501 และส่งผลทำให้มีการส่งกำลังตระเวนชายแดนเข้าประจำการเพิ่มเติม 3 เดือนต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2502 ไทยและกัมพูชาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตขึ้นมาใหม่โดยการไกล่เกลี่ยของผู้แทนเลขาธิการสหประชาชาติ อย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศยังมีการกระทบกระทั่งกันอย่างต่อเนื่องผ่านหน้าหนังสือพิมพ์เป็นระยะระยะจริงๆแล้วมันเหมือนกับในอดีตเหมือนกันนะ ในทุกวันนี้มีการปะทะกันผ่านสื่อโซเชียลนะแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ที่คุณคำนูนสิทธิสมานเขียนก็คือว่าจนกระทั่งกัมพูชาฟ้องไทยต่อศาล ICJ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2502 กัมพูชาประกาศตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับไทยเป็นครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2504 ก่อนศาล ICJ จะตัดสิน 8 เดือน โดยรัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการว่าเนื่องจากผู้นำของไทยดูหมิ่นเกียรติยศของกัมพูชาไม่ปรากฏว่าเรื่องอะไรครั้งที่ 2 นี่คือยาว 5 ปีนะฮะไทยและกัมพูชากลับมาสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอีกครั้งในปี 2509 เพราะฉะนั้นคุณคำนูนเขาโพสต์ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้อีก ก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าดูเหมือนว่าฮุนเซนเขาไม่ได้จะเฟดหายไปไหน การตัดสัมพันธ์ทางการทูตโดยที่กัมพูชาจะเป็นฝ่ายสั่งตัดก็อาจจะได้เห็นก็ได้ แต่ว่าผมจะมองว่าถ้าประเทศไทยเราประคองสถานการณ์ผ่านระยะสุดท้ายของฮุนเซนไป จนฮุนมาเน็ตขึ้นมาแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยจะเจอ transition crisis นี่เราข้ามช็อตไปเลยนะฮะ เพราะว่าเรามองในมุมรัฐศาสตร์ระยะยาวนิดนึง transition crisis ในกัมพูชาเกิดขึ้นอยู่แล้วฮุนเซนเนี่ยเวลาเขาหาหมอเนี่ยเขาต้องไปหาหมอที่สิงคโปร์ฮุนเซนอยู่ในระยะสุดท้าย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทยเนี่ยต้องช่วยประคองสถานการณ์นี้ คือ transition crisis ที่ฮุนมาเน็ตจะเผชิญเนี่ยมันจะเป็น transition crisis ที่หนักหน่วง เพราะว่ารุ่นลูกเนี่ยสู้รุ่นพ่อไม่ได้ เกิดมาผมยังไม่เคยเจอรุ่นลูกที่สู้รุ่นพ่อได้เลย ไม่ว่าจะในอุตสาหกรรมไหน ในธุรกิจใด ในการเมืองการทหารการปกครอง ไม่มี คือจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะจบไปนะครับ มันจะ fade ไป ขนาดตัดความสัมพันธ์ทางการทูตในปี 2504 เนี่ยรอบนั้นเนี่ย5ปี มันก็ยังกลับมาได้ เพราะฉะนั้นผมอยากมองข้ามช็อตนิดนึงวันนี้ เมื่อทั้งหมดนี้ fade ไปแล้วก็ฮุนเซนผ่านช่วงระยะสุดท้ายไปแล้วก็ฮุนมาเน็ตขึ้นมาฮุนมาเน็ตจะเจอกับกองทัพซึ่งบางส่วนจะไม่จงรักภักดีกับตนเอง ถามว่าฮุนมาเน็ตมีศักยภาพที่จะ rein in กองทัพให้ขึ้นตรงกับตนเองอย่างที่บิดาสามารถทำได้ไหมไม่แน่ และถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันว่ากัมพูชาจะเข้าสู่อีโลบของประเทศที่เจอกับเผด็จการทหารที่ไม่ได้ขึ้นกับอำนาจใด ๆ เลย มันมีรูปแบบของประเทศซึ่งยังไม่เป็นประชาธิปไตยหลายรูปแบบนะครับในทางรัฐศาสตร์เนี่ยก็คือว่าในโครงสร้างอำนาจเนี่ยถ้าทหารขึ้นกับอีกอำนาจหนึ่งซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยรูปแบบทางการปกครองก็ไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยทหารจะมีสายบังคับบัญชาที่ชัดเจน แต่ว่าในกรณีที่เป็นประเทศด้อยพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งก็คือทหารไม่ได้มี chain of command ที่ชัดเจน ขาดวินัยในการสั่งการคือขาดสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น very disciplined chain of command ที่สามารถสั่งการได้โดยคนคนเดียว คือ chain of command ที่มี discipline เนี่ยคืออะไรก็คือผบ.ทบ.สั่งให้ยึดก็ยึดได้ ไม่ได้มีทหารแตกแถวนะแม่ทัพภาคที่หนึ่งไปทางนึงแม่ทัพภาคที่สองไปทางนึงอะไรอย่างเงี้ยกรณีของกัมพูชาเนี่ยพอพ้นฮุนเซนไปเนี่ยผมคิดว่าทหารกัมพูชาจะขาด chain of command ที่มีอยู่เดิม แปลว่าที่เคยขึ้นกับฮุนเซนโดยตรงเนี่ยที่เหลือจะไปขึ้นกับฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่ทั้งหมด ผมการันตีเลย ผมการันตีล่วงหน้าไว้เลยมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเหมือนกับหลายประเทศที่ในที่สุดอะกองทัพเนี่ยไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เสร็จแล้วจะมีบางส่วนซึ่งต้องการยึดอำนาจจากฮุนมาเน็ตซึ่งก็คงจะเกิดขึ้น ซึ่งก็คงจะสมควรที่จะเกิดขึ้น แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้น ผมมองข้ามช็อตไปอีกช็อตหนึ่งได้ไหม ได้วิเคราะห์ไปเลยไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเวลาท่านผู้ชม ฮุนมาเน็ตเองเนี่ยจะไปฝักใฝ่สหรัฐ ผมการันตีฮะผมการันตีล่วงหน้าเลยฮุนมาเน็ตเนี่ยแหละที่ไปโตที่เวสต์พอยต์เนี่ยมีเพื่อนทหารสหรัฐเยอะ มีเพื่อนทหารไทยบิ๊กๆก็เยอะ ฮุนมาเน็ตเนี่ยจะไปฝักใฝ่สหรัฐ ในห้วงที่ทหารในกัมพูชาเนี่ยเมื่อฮุนเซนไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะทหารในกัมพูชาที่เหลือก็จะยึดอำนาจจากฮุนมาเน็ตคราวนี้ถ้าฮุนมาเน็ตเล่นกับชนชั้นนำเดิมไม่เป็น คุณก็จะเห็น resurgence ของ Blue Blood ที่แท้จริงซึ่งเป็นชนชั้นนำเดิมในกัมพูชา กลับมาในการเมืองในแบบที่ฮุนมาเน็ตสู้ไม่ได้ คุณจะได้เห็นพฤติกรรมของพรรคฝ่ายค้านซึ่งถูกทำลายไปเนี่ยค่อยๆทยอย ค่อยๆ return to the fore ค่อยๆ กลับมา Transition crisis นั้นเนี่ยพูดตามตรงนะสำหรับนักสร้างเนื้อหาโดยทั่วไปของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในกัมพูชาที่ทำ YouTube อยู่ หรือในประเทศไทยที่ทำ YouTube อยู่เนี่ยนะฮะผมรับรองฮะสนุกแน่ครับ คืออันนั้นน่ะคือ transition crisis ที่โคตรมันเลยฮะซึ่งจะเกิดขึ้น แต่ว่าตอนนี้ต้องข้ามวิกฤตชั่วคราวนี้ไปก่อน ประคองฮุนเซนระยะสุดท้ายให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน